อี พี ที่เจ็ด เมื่อกลับมาถึงวัง องค์ชายก็บอกให้สหายองครักษ์และขันทีหงกลับไปที่ที่พัก ไม่ต้องไปส่งเขา เพราะขันทีหงเหนื่อยหน้าซีดจนจะเป็นลมอยู่แล้ว แต่ขันทีหงก็บอกว่า กระหม่อมไม่เป็นไรพะยะค่ะ แล้วกลุ่มขันทีก็กรูเข้ามาหาองค์ชาย ถามว่าพระองค์ไปไหนมา พอเข้ามาในที่พัก ขันทีหงก็ขอบคุณสหายองครักษ์ที่คอยช่วยเหลือเธอ จนมีบาดแผลเต็มตัว แต่สหายองครักษ์ก็บอกว่า ข้าบอกแล้วว่ามันเป็นงานของข้า ขันทีหงคิดถึงวันที่ไปลอยโคมกับองค์ชาย แล้วองค์ชายก็รู้ว่าแม่ของเธอหายไป แล้วขันทีหงก็เข้าใจว่าที่แท้เป็นองค์ชายที่คอยช่วยเหลือเธอ จึงบอกกับสหายองครักษ์ว่า ตอนนี้ข้าเริ่มหลงรักวังแห่งนี้แล้ว ส่วนสหายองครักษ์ ฟังด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า ด้านคุณชายคิมก็รีบวิ่งมาหาขันทีหง เขาดีใจมาก เมื่อเห็นว่าเธอปลอดภัยแล้ว ขันทีหงถามว่า ท่านเป็นห่วงข้าหรือขอรับ คุณชายคิมบอกว่า ใช่ อย่าทำให้ข้าเป็นห่วงอีก เพราะเจ้าคือคนที่พิเศษมากสำหรับข้า ขันทีหงจึงอึ้งไป คุณชายคิมจึงบอกว่า เจ้าเป็นคนเดียวในวังแห่งนี้ที่ทำให้ข้าต้องวิ่ง ขันทีหงจึงแกล้งหัวเราะแก้เขินไป แล้วองค์ชายก็กระแอมเข้ามา องค์ชายจึงบอกว่า คุณชายคิมมีส่วนช่วยที่เชิญเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมา ให้ตรวจสอบราชทูต คุณชายคิมจึงบอกว่า เรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกัน ด้านพระราชินีก็สงสัยว่าทำไมองค์ชายจึงเอ็นดูขันทีหงมากเป็นพิเศษ หัวหน้าขันทีจึงบอกว่า มีข่าวลือหนาหูว่า องค์รัชทายาทเป็นกลุ่มชายรักชายพะยะค่ะ ในขณะนั้นก็มีนางในคนหนึ่งนำยามาให้มเหสี แล้วเธอก็มีอาการเหมือนคนแพ้ท้อง กลุ่มนางในก็เมากันเรื่อง มีขันทีและนางใน แอบพบกันอยู่บ่อยๆในวัง หัวหน้าขันทีจึงประชุมกันเรื่อง นางในท้อง ขันทีของพระราชาบอกว่า พระราชาไม่ได้ไปหานางในคนใดนานแล้ว พวกเขาจึงเตรียมการตรวจสอบขันทีทุกคน ด้านองค์ชายก็เรียกขันทีหงมาชิมอาหารให้ก่อน และก็แกล้งทำเป็นว่าไม่อร่อย แล้วให้ขันทีหงกินเองเลย เพราะจริงๆแล้ว เขาอยากให้เธอกินอาหารให้เต็มที่ เมื่อขันทีหงชิมก็ชอบมาก องค์ชายมองขันทีหงกินอาหารแบบสวาปามด้วยใบหน้าที่มีความสุข ขันทีหงกินเสร็จก็ถามองค์ชายว่า ที่บอกว่าให้หม่อมฉันอยู่เคียงข้าง หมายความว่ายังไงพะยะค่ะ องค์ชายก็บอกว่า ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ ข้าอยากเก็บขันทีคนโปรดไว้ใกล้ๆ แปลกตรงไหน แล้วองค์ชายก็ลุกไป และสั่งขันทีหงว่า ห้ามห่างเขาเกินห้าก้าว ขันทีหงอุทานออกมา อะไรนะพะยะค่ะ แต่ก็รีบทำตามคำสั่งทันที องค์ชายพอใจมาก ตัดมาที่คุณชายคิมกำลังนั่งวาดรูปขันทีหงในอริยบทต่างๆ อุปราชคิมก็เข้ามา คุณชายคิมจึงต้องแกล้งทำเป็นอ่านหนังสือ อุปราชคิมบอกให้เขาเตรียมตัวแต่งงานกับลูกสาวเสนาบดีโช เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ให้แนบแน่น และวางแผนให้มั่นคงต่อการขึ้นบัลลังก์ แต่คุณชายคิมบอกว่าไม่พร้อม ทำให้อุปราชคิม หรือท่านปู่ของคุณชายคิมไม่พอใจ และบอกว่าคุณชายคิมมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเท่านั้น ด้านขันทีหง ในขณะที่กำลังเก็บของอยู่ในครัว เธอก็ได้รู้ความลับของขันทีที่เคยเห็นเธอแต่งตัวเป็นนางรำว่า เขาแอบรักกับนางใน คนที่เป็นคนสนิทขององค์หญิงใหญ่ ซึ่งความรักของทั้งคู่เป็นสิ่งต้องห้าม เขาสั่งขันทีหงไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร ด้านองค์หญิงใหญ่ก็มุ่งมั่นกับการลดน้ำหนัก เธอให้เพื่อนสกุลโชหรือลูกสาวของเสนาบดีโชช่วย แต่นางก็สนใจเพียงเรื่ององค์ชายเท่านั้น เมื่อองค์หญิงบอกว่าองค์ชายชอบไปเดินเล่นที่สวนคนเดียว เธอก็หายวับไปกับตาทันที คุณหนูโชมาเดินที่สวนดอกไม้ เธอมาเจอองค์ชาย แต่แกล้งบอกองค์ชายว่า เธอหลงทางมา ทรงจำหม่อมฉันได้ไหมเพคะ แต่องค์ชายไม่ค่อยสนใจ เธอจึงบอกว่า เธอเดินตามดอกไม้มา องค์ชายรู้ทันจึงบอกว่า องค์หญิงใหญ่บอกทางแก่เจ้าใช่ไหม คุณหนูโชหมดทางเลี่ยงจึงยอมรับว่า พังหมดแล้วอุตส่าห์แกล้งหลงทางมา และเธอก็ชวนองค์ชายพักผ่อนและเดินเล่น ขณะนั้นขันทีหงก็เดินเข้ามา พอเห็นก็รู้สึกว่า เขาทั้งคู่ช่างเหมาะสมกัน ก็น่าเศร้ากลับไป ซึ่งขันทีหงไม่รู้เลยว่า องค์ชายปฏิเสธที่จะเดินเล่น ส่วนคุณหนูโชก็บ่นว่า ไม่ไปแล้วจะยืนยิ้มแบบนั้นทำไม เล่นเอาข้าหัวใจเกือบหยุดเต้น พอตกกลางคืน หัวหน้าขันทีที่หลงรักนางในก็เมาและมาสารภาพรักกับนางใน เขามาตะโกนโวกเวก จนนางในที่เขาแอบรักตกใจ กลัวคนจะมาได้ยิน ขันทีหงจึงมาช่วยไว้ แต่เขากลับคิดว่า เธอเสแสร้งจึงบีบคอเธอ สหายองครักษ์และองค์ชายจึงมาช่วยไว้ สหายองครักษ์จะตรวจดูคอให้ขันทีหง แต่องค์ชายรีบปัดมือเขาออกทันที สหายองครักษ์มองหน้าองค์ชายอย่างแปลกใจ องค์ชายจึงแซงพูดให้ขันทีหงว่า ไม่ตายก็ดีแล้ว ทำตัวให้สมเป็นชายชาตรีหน่อย แล้วก็หันหลังกลับทันที ขันทีหงรีบตามมา และแกล้งคุยกับสหายองครักษ์ว่า นางในสามารถลาออกจากการเป็นนางในแล้วไปรักกับขันทีได้หรือเปล่า สหายองครักษ์บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ขันทีหงมานั่งหน้าเศร้าใต้ต้นไม้เรื่องที่องค์ชายยิ้มให้ผู้หญิงอื่นแต่เธอก็ได้พบกับหัวหน้าขันทีที่หลงรักนางในเธอจึงถามเขาว่าจะทำอย่างไรเขาตอบว่าเขาไม่รู้จะทำอย่างไรขันทีหงจึงอาสาช่วยด้านอุปราชคิมมารายงานกับพระราชาว่าสถาบันปกป้องพระราชาโดนโจมตีและเป็นกลุ่มเมคาที่กำลังรวมตัวกันใหม่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยบุกมาทำร้ายพระราชาเมื่อสิบปีก่อนทำให้พระราชาหวาดระแวงเป็นอย่างมาก ส่วนขันทีหงหยิบตุ๊กตามาเย็บแล้วก็ชวนสหายองครักษ์คุยว่างานเย็บถักปักร้อยเป็นเรื่องยากสหายองครักษ์จึงลงมาเย็บตุ๊กตาให้หนึ่งตัวด้วยความช่ำชองทำให้ขันทีหงทึ่งมากเช้าวันต่อมาขันทีขององค์ชายก็ทะเลาะกับขันทีกลุ่มอื่นเพื่อปกป้ององค์ชายที่ถูกนินทาว่าเป็นกลุ่มชายรักชายพวกเขาพูดอย่างนั้นได้อย่างไรองค์ชายจึงบอกว่าอย่าไปสนใจเลย ขันทีหงมาที่ห้องสมุดแล้วเธอก็ทำตุ๊กตารูปขันทีตกองค์ชายถามว่ามันคืออะไรเธอไม่ตอบพวกเขาเลยดึงตุ๊กตาจนแขนขาดขันทีหงเลยบอกว่าเธอกำลังทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำองค์ชายจึงเตือนว่าข้าบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าไม่ให้ยุ่งกับเรื่องของขันทีขันทีหงจึงว่ากระหม่อมไม่ได้ทำผิดกฎวังหลวงเสียหน่อยแค่อยากให้เขาบอกความรู้สึกเท่านั้นเองถึงนางในจะเป็นคนของพระราชาแต่การที่เขาจะรักใครสักคนก็เป็นเรื่องหัวใจของเขาองค์ชายจึงว่าการสารภาพรักมันช่างเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวจริงๆขันทีหงจึงว่าเป็นเรื่องผิดด้วยเหรอพะยะค่ะ ที่เราบอกความในใจให้คนที่เราไม่อาจครอบครองได้รับรู้การบอกลาด้วยความรักก็เป็นความทรงจำที่ดีได้เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปด้านเสนาบดีโช กำลังคุยกับลูกสาวเรื่องแต่งงานกับคุณชายคิมแต่คุณหนูโชบอกว่าเธอมีคนในใจแล้วและอยากแต่งงานกับคนที่เธอรักส่วนคุณชายคิมก็นัดขันทีหงมาที่ต้นสน เพื่อมอบชุดหญิงสาวให้เขาบอกกับเธอว่าชุดขันทีไม่เหมาะกับเธอและมอบชุดที่เขาแอบซื้อมาให้เธอและถามว่า เจ้าอยากไปใช้ชีวิตนอกวังเยี่ยงหญิงสาวทั่วไปหรือไม่ เขาอาสาช่วยเหลือให้ขันทีหงออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้และเขาจะรอจนกว่าจะได้รู้ใจของขันทีหง ต่อมาขันทีหงได้มาจัดการเล่นละครหุ่น ที่เป็นเรื่องรักระหว่างขันทีและนางใน เมื่อนางในคนที่หัวหน้าขันทีชอบมาดูการแสดง เมื่อนางในคนที่หัวหน้าขันทีชอบ มาดูการแสดง หัวหน้าขันทีก็เป็นคนมาแสดงหุ่น เพื่อบอกความในใจให้นางในรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน ถึงแม้เรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยินดีและดีใจที่ได้รักเธอ ทำเอานางในคนนั้นถึงกับซึ้งใจน้ำตาไหล ที่หัวหน้าขันทีเปิดเผยความรู้สึกออกมา ในขณะนั้น องค์ชายก็ผ่านมาเห็น จึงนึกถึงคำพูดของขันทีหง ส่วนขันทีของพระราชินี มาเห็นการแสดงเข้าก็รีบกลับไปรายงานพระราชินีทันที ขันทีหงจึงถูกเรียกตัวมาลงโทษในกลางดึก เพราะพระราชินีเองก็ต้องการล่อให้องค์ชายออกมา เมื่อองค์ชายมาถึง องค์ชายก็พูดว่า หม่อมฉันมาตามกับดักที่พระราชินีได้วางไว้แล้ว และจะมาเอาคนของหม่อมฉันกลับ แล้วเขาก็สั่งให้สหายองครักษ์พาขันทีหงลุกขึ้น แต่พระราชินีไม่ยอม และตบหน้าขันทีหงอย่างแรงที่ทำผิด องค์ชายเก็บความรู้สึก และแกล้งหัวเราะกลบเกลื่อน เขาบอกกับพระราชินีว่า อย่าทรงโกรธเคืองไปเลย เดี๋ยวจะกระทบถึงพระครรภ์ได้ เรื่องขันทีและนางในเป็นเรื่องที่มีมานานแล้ว พระราชินีบอกว่า องค์รัชทายาทต้องห่วงตัวเองบ้าง เมื่อองค์ชายไปแล้ว พระราชินีก็มั่นใจว่าสายตาที่องค์ชายมองขันทีหงเป็นสายตาที่เสน่หา ขันทีหงมาทบทวนว่า เธอโดนทำร้ายมาตลอด และเธอก็โดนหัวหน้าขันทีสั่งตรวจสอบร่างกายอีกครั้ง เธอก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง และแล้วขันทีที่ชอบนางในก็มาบอกว่ามีคนส่งของขวัญมาให้พระราชินี ขันทีของพระราชินีจึงรีบออกไป แล้วให้ขันทีที่ชอบนางในตรวจร่างกายขันทีหงแทน เขาประทับตราการตรวจร่างกายให้ผ่านโดยไม่ตรวจอะไรเลย เธอจึงถามเขาว่ารู้มานานแค่ไหนแล้ว เขาจึงบอกว่า รู้ตั้งแต่การจัดงานต้อนรับราชทูตแล้ว และบอกกับเธอว่า วังหลวงไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัย หากออกไปได้เธอก็ควรออกไป ทำให้ขันทีหงนึกถึงคำพูดของคุณชายคิมที่ยินดีจะช่วยเหลือเธอ ต่อมาขันทีหงก็เริ่มมีท่าทีที่ห่างเหินกับองค์ชาย ทำให้องค์ชายสงสัย จึงถามว่ามีคนตำหนิเจ้าหรือที่เดินเคียงข้างข้า ขันทีหงตอบว่าไม่พะยะค่ะ องค์ชายก้มหน้าลงมาถามใกล้ๆว่า หรือว่าเจ้าโกรธอะไร ขันทีหงถอยออกมาด้วยความหวั่นวิตก ทำให้องค์ชายสงสัย ขันทีหงจึงบอกว่า พระองค์ไม่ต้องดีกับหม่อมฉันมากก็ได้ กระหม่อมเป็นสหายกับพระองค์ไม่ได้ หรือเป็นอะไรก็ไม่ได้ กระหม่อมขอทำตามหน้าที่ขันทีที่ได้เรียนมาพะยะค่ะ องค์ชายจึงว่า เจ้าเป็นคนของข้า ใครจะว่าอะไรได้ ขันทีหงจึงว่า ขอให้ปฏิบัติกับหม่อมฉัน เช่นกับขันทีคนอื่นๆเถิดพะยะค่ะ องค์ชายจึงเดินไปด้วยความรู้สึกขัดใจ ในระหว่างเขียนหนังสือ องค์ชายก็คิดถึงแต่คำพูดของขันทีหงที่บอกว่า การเปิดเผยความในใจไม่ใช่สิ่งผิด และคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ส่วนขันทีหงก็มานั่งดูชุดที่คุณชายคิมมอบให้ และคิดจะไปใช้ชีวิตนอกวัง วันต่อมา องค์ชายมานั่งอ่านหนังสือที่สวนดอกไม้ ขันทีหงตามมา เพื่อจะคุยด้วย แต่องค์ชายกลับสารภาพความในใจว่า ข้าหลอกเจ้า ที่ข้าบอกให้เจ้าอยู่ข้างกายข้า ในฐานะขันที ข้าไม่อยากสับสนอีกต่อไป ข้าหาคำตอบให้ตัวเองทุกคืน ตอนนี้ข้าได้คำตอบแล้ว องค์ชายจับมือขันทีหงไว้ ขันทีหงได้แต่อึ้งอึ้งกลัวกลัว องค์ชายจึงบอกว่า ถึงข้าจะเป็นองค์รัชทายาท แต่ข้าก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีความรู้สึก ข้าชอบเจ้านะ ทำเอาขันทีหงอึ้งไป ขันทีหงกระชากมือออกและบอกว่า องค์ชายเป็นอะไรไป ท่านต้องชอบผู้หญิงนะ จะมาชอบผู้ชายอย่างหม่อมฉันได้อย่างไร หม่อมฉันเป็นขันที ไม่ควรทำแบบนี้พะยะค่ะ องค์ชายจึงบอกว่า องค์ชายจึงพูดว่า อย่าบอกว่าความรู้สึกของข้าเป็นเรื่องผิด เจ้าเป็นคนบอกข้าเอง ข้าไม่อาจบังคับหัวใจตัวเองได้ ขันทีหงตอบตะกุกตะกักว่า ความรักมีทั้งแบบดีและไม่ดี นี่ถ้าใครมาเห็นเข้า คงไม่มีใครยินดีแน่นอน องค์ชายจึงเถียงว่า ข้ารู้ แต่ข้าก็อยากพิสูจน์ ในรักนี้สักครั้ง ว่าแล้ว องค์ชายก็ขยับเข้ามาใกล้ แล้วมองตาเธอด้วยความรัก ขันทีหงหลับตา องค์ชายยิ้มออกมาอย่างมีความสุข แล้วเขาก็จูบขันทีหง และ EP เจ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมในคลิปต่อไปนะคะ